สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำและที่ดินชำภูหินนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เราพามาดูที่ดินนะครับที่ดิน แปลงนี้ครับ นี่ครับแปลงนี้ครับ แปลงที่เคยเป็นกระทงนานะครับนี่ แปลงนี้เนื้อที่1ไร่นะครับ1ไร่ ก็อยู่ติดถนนเส้นหลักครับ นี่ ถนนเส้นหลักนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะไป ถนนเพชรเกษมนะครับ นี่ก็มีบ้าน ผู้คนอาศัยอยู่นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพ แปลนให้ดูนะครับแบบรูปแบบ ที่ดินให้ดูนะครับว่ารูปที่ดินเป็นแบบไหนนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็จะอยู่ต่ำฝ่าถนนเส้นหลักนี่นะครับต่ำฝ่าเพราะว่า ถนนทำทีหลังนะครับ ถนนนี้เขาถมสูงนะครับ ก็แปลงนี้เขาก็ถมนะครับถมประมาณ เมตรครึ่งได้นะครับ ประมาณเมตรครึ่ง แปลงนี้เขาถม ประมาณเท่า เอวผมนะครับ ผมยืนตรงที่ต่ำๆนะครับ ก็ประมาณหน้าอกครับ ประมาณหน้าอก นี่ครับให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ บรรยากาศดีครับเส้นหลังนี่หลังที่นี่เป็นถนนนะครับ เห็นไหม ถนนลูกรังมีข้างหลังอีกนะครับ ใครต้องการซื้อที่ดิน1ไร่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สามารถเปิดร้านค้าได้ครับ ข้างหน้าก็เป็นร้านค้านะครับ ขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับ นี่จะให้ดูความสูงของถนนนะครับ จะได้ดูเห็นชัดๆนะครับ ครับ เห็นชัดๆเลยครับ ถมประมาณเมตรครึ่ง ก็โอเคแล้วครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะครับ ถ้าอยู่ก็ จะเห็นมีวิวเขา นายางครับ อันนี้ วิวเขาด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเขียนไว้ ในใต้คลิปนะครับ ใต้คลิป เลื่อนลงไปดูได้นะครับ ใครชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้รู้กันทั่วครับว่ามีที่ดินติดถนนลาดยางเส้นหลักขายนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ ให้ดูฝั่งนู้น ถนนนี่ก็ใหญ่นะครับ ถนนรถสวนกันได้ครับ 2 เลนครับ นี่ครับให้ดูถนน นี่ผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ หันหน้าเข้าถนน หันหน้าไปทางทิศใต้ครับ หน้าฟ้านเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับ ก็มีรถสัญจร ทั้งวันนะครับ เส้นนี้ที่วิ่งไปที่รถวิ่งไปนี่ก็คือไป ถึง บ้านท่านะครับ บ้านท่า ก็ไปทะเลครับ ไปทางทะเลครับ เนี่ยทางนี้ไป ทิศตะวันออกนะครับ ก็เริ่มจากตรงที่ถมเนี่ยครับ ก็จะมีเสาหลักอยู่นะครับ เนี่ยตรงที่ถมติดกับแปลงนี้นะครับ จะมีหลักอยู่ เห็นไหมครับ ป้ายขาวๆนะครับ แล้วก็ไป ไปหลักนี้นะครับ เนี่ยจากนี่ไปถึงที่ถมนะครับ โอเคนะครับ ใครสงสัยหรือ ใครที่ อยากสอบถามรายละเอียดก็โทรเข้ามาได้นะครับ วันนี้ขอตัวกลับก่อนนะครับ